สวัสดีค่ะนะคะ คลิปนี้นะคะพี่เหมียวก็จะเริ่มสอนภาษานอร์เวย์กันเลยนะคะ ภาษานอร์เวย์เนี่ย พยัญชนะทั้งหมดก็จะเหมือนกับภาษาอังกฤษเลยนะคะ A ถึง Z นะคะ แล้วก็ จะมี ตัวสระเพิ่มเข้ามาอีกสามตัวคือ R E O นะคะนั่นแหละแล้วทีนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพยัญชนะและสระ พยัญชนะสระ <laughs> นะคะในภาษานอร์เวย์มีอะไรกันบ้างอ้าวมาชมกันเลยค่ะ อ่ะคราวนี้เราก็จะมา ดูว่าพยัญชนะทั้งหมดนะคะพยัญชนะและสระในภาษานอร์เวย์มีอะไรกันบ้างนะคะอันแรกก็คือ O B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z R E O นะคะนั่นแหละแล้วเพื่อนๆก็ได้รู้แล้วนะคะว่า พยัญชนะและสระทั้งหมดของภาษานอร์เวย์มีอะไรกันบ้าง ต่อไปพี่เหมียว คลิปต่อไปนะคะพี่เหมียวจะมาสอนอวิธีการเริ่มพูดกันเลยนะคะแนะนำตัวเบื้องต้นฉันชื่ออะไรเธอชื่ออะไรสบายดีไหมอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย